ตอนนี้ก็มาถึงหาดแสมแล้วครับผมหาดแสมนี่มีความยาว อยู่ที่สามร้อย สามร้อยเมตรของของของตัวหาดนะครับ เป็นแล้วก็เป็น
หาดที่มีฝรั่ง
พื้นที่ ความดูแลของเมืองพัทยาครับแล้วก็ร้านอาหารอะไรก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ครบครันอยู่เหมือนกันแล้วก็ฝรั่งชอบส่วนใหญ่ชอบมาหาดนี้ นะครับผมว่าเป็นหาดที่ยาวแล้วก็ชอบมาอาบแดดกันเนี่ยครับ
ชีช
ก็น้ำค่อนข้างใสก็โดยโดยรวมแล้วก็ หาดทุกหาดก็สวยงามหมดทุกหาดนะแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ยังไงก็ดูแล้วแล้วกันว่าพาไปหาดไหนชอบกันหาดไหน โอเคเดี๋ยวพาไปชมอีกหาดหนึ่งมีอีกหลายหาดเลยครับตอนนี้ สองโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวเราไป ค่อยไปเวลาได้อยู่ผมแล้วก็มาพบกับความสุขสนุกสนานนะครับที่เกาะเอ่อเกาะล้านนะครับผมอันนี้เอ่อคุณก้อยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
อ่ะ ไม่เปลี่ยน จูฮุกกู้มากค่ะ
มาใครครับผม
มากับเพื่อนค่ะ
โอ้ยมากับเพื่อนมามากับใครครับผม
เพื่อนค่ะ
อ๋อแล้วเป็นไงครับวันนี้สนุกไหมครับ เอาเป็นไงครับพี่สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกมากไหมครับ
นะครับ
โอเคครับผม
มึงใกล้หน้ากูมากไป
อ่าแล้วก็สนุกกันมากเลยนะครับวันนี้โอเคมีอะไรพูดพูดได้นะครับ
จะจะหมุนไปถึงไหน คิดคิดบ้างไหมคะว่าคุณผู้ชมเขาจะเวียนหัวค่ะ
อ๋อ นี้เราก็มาอยู่ที่ที่ไหนครับผม
คอนเซ็ปต์เดิมไม่พูดละ
หาด หาด
เร็วด้วยครับหาดสังวานครับผมนี่ครับกำลังจะพาเดินไปทางหาด นี่บันไดเดี๋ยวให้ดูทางหน้าหาดนะครับก็มาถึงจุดจุดเอ่อท่าเรือนะครับแต่ฝั่งนู้นเป็นหาดตาแหวนครับผม ซึ่งอ่า หาด หาดตาแหวนเนี่ยครับจะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากเลยครับผมเพราะเป็นหาดทรายขาวแล้วก็เป็นแนวโค้งมีความยาวของหาดนะครับประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะครับโดยประมาณหาดน้ำสีฟ้า คนชอบมาก็สวยๆทุกหาดนะครับ ถัดมา ถัดมานะครับหาดตะแหวนกับหาดสังวานนี่จะติดกันครับเนี่ยครับหาดสังวานนี่ตามทาง เนี่ยครับ นี่คือหาดสังวานครับผมหาดค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงแล้วก็สงบ แต่แป๊บนึงหาดสังวานนะครับเป็นหาดเล็กๆที่มีความยาวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับหาดนี้เนี่ยครับจะเป็นสะพานข้ามไปแล้วก็
แป๊บนึงนะ
ก็ ชาวยุโรปชอบมาอาบแดดกันครับ หาดหาดตะแหวนกับหาดทองหลางนี่จะมี ลักษณะหาดใกล้เคียงกันทั้งหาด สังวานและหาด หาดอะไรนะทองหลางคล้ายๆกันโอ้ตากล้องเหงื่อแตกแล้วครับโอเคเดี๋ยวเราไปหนึ่งหาดครับผมตามผมมาเลยครับ